มาเที่ยวเยือนท่าช้างย่านวังหลวง กายหยาบร่วงด้วยแดดที่แผดเผา ร้อนเหมือนซ้อมตกนรกเลยนะเรา หอบหัวเข่าหาที่พักโดยฉับพลัน ในที่สุดจุดพักก็มาถึง เป็นที่ซึ่งให้ฟีลสวงสวรรค์ นั่งหลบร้อนรับแอร์ในอุโมงค์กัน อุโมงค์นั้นมหาราชฉายานาม เป็นอุโมงค์ดูโมเดิร์นไม่หวือหวา ออกแบบมาลอดถนนทางคนข้าม นิทรรศการเบาๆเข้าพองาม หนึ่งในสามโครงการที่เฝ้ายน สร้างขึ้นเพื่อปรับปรุงภูมิทัศน์ อีกทั้งจัดระเบียบท้องถนน เคยเบียดเสียดด้วยกรุ๊ปทัวร์มากผู้คน ทั้งรถยนต์สัญจรกันไปมา เราชอบนะ เพราะหนีร้อนมาพึ่งเย็น แต่อยากเห็นยามเมื่อฝนหล่นจากฟ้า อีกทั้งน้ำจากทะเลหนุนเพิ่มมา ท่านผู้ว่าคิดการใดไว้รับมือ
จบไปแล้วค่ะสำหรับบทกลอนของเราใน อี พี นี้ อุโมงค์มหาราชเป็นหนึ่งในสามของอุโมงค์ที่กรุงเทพมหานครจะสร้างขึ้นรอบพระบรมมหาราชวังนะคะ ถ้าอีกสองอุโมงค์เสร็จแล้วเนี่ย ทางเราจะพามาเที่ยวชมอีกนะคะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมค่ะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าไปแล้วนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ